สวัสดีครับท่านนักลงทุนที่เคารพรักทุกท่านนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังจากทางด้าน YouTube นะ Facebook หมอส่องกล้องนะครับ ท่านนักลงทุนที่รับชมรับฟังนะครับจาก Facebook แมงเม่าสำราญ เช้านี้ก็มาอัปเดตตลาดนะครับ โดยเฉพาะตลาดหุ้นใน ทั่วโลกนะครับตลาดหุ้นเอเชีย commodity นะครับ ทองคำน้ำมันนะครับแล้วก็เรื่องของตลาดนะที่น่าสนใจนะครับ ตลาดหุ้นในเอเชียเปิดทำการมาวันนี้เรียกว่าเขียวสดใสกันทุกตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นนิเคอินะครับเปิดมาก็บวก 0.2% เกาหลีใต้เปิดมาก็บวก 0.4% นะครับ ตลาดฮ่องกงนี่บวกแรงนะครับเปิดมาบวก 2.36% นะครับ ตลาดจีนนะครับสีแดง300จีนก็ ยังไม่เปิดนะครับก็ใกล้แล้วแหละนะครับเปิดแล้วนะครับบวก 0.15% เมื่อวานเนี่ยตลาดหุ้นในฝั่งของอเมริกาเนี่ยติดลบนะครับลงทุน ลงไป670จุดเลย S&P 500 นะครับก็ 1.2% ดาวโจนส์ติดลบ 1.5% NASDAQ ติดลบ 0.36% เยอรมันนี่ติดลบแรงเลย นะฮะด้านของ DAX เยอรมันติดลบไปถึง 3.54% ฝรั่งเศสติดลบ 1.85% นะครับอิตาลีติดลบ 3.41% โอ้ก็เรียกได้ว่าตลาดยุโรปเนี่ยลงหนักกันทุกตลาดเลย นะแต่ว่าตลาดเอเชียเนี่ย เขียวนะคืออย่างนี้ครับ <coughs> ผมก็ย้ำกับให้นักทุนดูนะว่าจริงๆแล้วตลาดหุ้นเนี่ยมัน คือมีคำถามจากลูกค้าที่ผมดูแลเองก็ตาม มันก็ถามว่าเอ๊ะมัน ตลาดมันวิกฤตหรือเปล่ามันไม่ใช่แบบนั้นนะครับ คือเราจะเห็นว่า คำว่าวิกฤตนะฮะวิกฤตตลาดนะครับ มันก็คงเป็นทำนองที่ว่า ลงแบบเรียกว่ามีปัจจัยสนับสนุน นะมีปัจจัยสนับสนุนที่มัน อย่างเช่นสมมุตินะฮะคำว่าวิกฤตเช่น วิกฤตเศรษฐกิจ แฮมเบอร์เกอร์อะไรเงี้ย ต้มยำกุ้งอะไรเงี้ย วิกฤตเรื่องของโควิดอย่างเงี้ยนี่วิกฤต อันนั้นคือวิกฤต แต่ตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่ทำนองแบบนั้น คือมันเป็นทำนองของเขาเรียกว่าการเคลื่อนไหวตาม ตามดัชนีการเติบโตทางเศรษฐกิจ นะฮะเพราะหลังโควิดเนี่ย มันจะมีจังหวะที่ rebound เพราะว่า ก็คงจะเห็นภาพของการฟื้น แต่ว่าพอสักพักหนึ่งก็จะเห็นว่า บ้านเราก็ไม่ได้ฟื้นเป็นลักษณะที่ว่าเป็น V shape มันเป็นตัว K เป็นลักษณะคือค่อยๆฟื้น นะเมื่อเช้าผมนั่งฟัง รายการหนึ่งนะ พูดถึงตลาดหุ้นนะครับ คือนักลงทุนเนี่ยมองว่า มันวิกฤตก็คงจะประมาณว่าเอ๊ะมันลงตลอดเลยประมาณ คือจริงๆแล้วถ้าเราไปดู ในจุดที่เป็นแนวรับในกราฟเดือนเราจะเห็นว่าไอ้ตรงนี้คือ oversold ในกราฟเดือนนะ RSI ตอนนี้ก็ 29.89 นะ แล้วก็อยู่ในจุดโควิดนั่นแหละ นะช่วงโควิดก็ตรงนี้ฮะเนี่ยครับ เนี่ยช่วงโควิด หลังโควิดก็ rebound แต่ว่าไม่จบรอบไม่ overbought แล้วก็กลับมา oversold นะนี่ตอนโควิดนี่ oversold นะ SET overbought ในกราฟเดือนมาแล้ว เนี่ยที่ดัชนี 1,845 ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักปี 2018 นะปี 2020 ก็ 2 ปีให้หลังเป็นไงฮะเจอโควิดก็ oversold จบรอบในกราฟเดือน นะหลังโควิดนี่วิกฤตจริงครับการฟื้นตัวมันจะเป็นอย่างนี้ ออกข้างเป็นลักษณะข้าง แล้วก็ค่อยฟื้นนะฮะมีจังหวะการเหวี่ยง ตามรอบไป คือ สิ่งที่เราเจอนะครับเราเห็นว่า ดัชนีมันก็ตอบโจทย์ ดัชนีการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจซึ่งจริงๆ GDP growth บ้านเราผมพูดให้ฟัง หลายหลายครั้งว่า เราดีกว่าพม่าเท่านั้นเอง นะนอกนั้นดีกว่าเราหมดใช่ไหมมันตลาดดีตลาดมันจะนิ่งคือตลาดที่ ความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนี่ยมันต้องตลาดหุ้นขึ้นเท่านั้น ผม ไม่เข้าใจตรงนี้นะคือความจริงเนี่ยพวกเราต้องรู้จังหวะในการ หลักการคิดนะว่า หลักคิดในการลงทุนมันก็เหมือนกับเราไปซื้อของ นะครับ ถ้าเราซื้อของดีได้ราคาถูกมันก็ เวลาขายมันก็ได้ราคาใช่ไหมครับ นะฉะนั้นเวลาไหนที่เราจะ ได้ของราคาถูกก็ต้องเป็นจังหวะที่มันอยู่ในรอบที่ อยู่ในรอบขาลงนะอยู่ในรอบของ cycle low อยู่ในรอบของการพักตัว ซึ่งเซ็ตเนี่ยเป็น sideway นะครับในกราฟเดือนเราเห็นว่าตรงแนวรับตรงนี้คือจุดที่มันเคยลงมาแตะหลายครั้งนะครับนี่ฮะเราจะเห็นคร่าวๆว่าดัชนีตั้งแต่ปี 2014 เนี่ยนะฮะเนี่ยตรงนี้ครับมันก็มาแตะแถวๆนี้นะครับ ปี 2016 ก็แตะแถวนี้ตอนโควิดก็เลยป้ายหน่อยเพราะว่ามีวิกฤตจริง นะครับเห็นไหมฮะแล้วก็นี่ฮะลงมาแตะอีกแล้ว นะให้คิดเท่านี้ นะ เนี่ยคือไอ้ความเชื่อมั่นเนี่ยใครเชื่อมั่นเราก็ต้องไปดูว่าใครเชื่อ นักทุนต่างชาติเนี่ยเขาขายสุทธิในตลาดบ้านเรา นะก็เพราะว่าเขาซื้อมานานนะเขาซื้อสะสมไว้เขาก็ต้องมีการขายไม่ใช่ว่าซื้อแล้วเขาไม่ขาย เพียงแต่ว่ามันเป็นจังหวะที่มี กองทุนเขาขายด้วยนะเพราะว่ามันจะมีพวก LTF พวกอะไรต่างๆที่ครบกำหนด มันก็กดดัชนีพร้อมกับข่าวร้ายมันเป็นอย่างนี้นี่คือข้อเท็จจริงนะของตลาด นะครับข้อเท็จจริงของตลาดแล้วเห็นว่า นโยบายการเงินกับการคลังนะฮะ ด้านการคลังก็ฝั่งรัฐบาลใช่ไหม ฝั่งรัฐบาลนี่ก็มีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรก็ว่าไป Master Plan นะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจว่ากันไป นะในขณะที่เรื่องของ ฝั่งการเงินเองก็เป็นภาคของกนง.เป็นภาคของ ธนาคารกลางแห่งประเทศไทยที่เขา เริ่มมีการลดอัตราดอกเบี้ยให้ หลังจากที่ก็เก็บกระสุนไว้คือเขาว่ายังไม่กระตุ้นนะคือยังไม่ลด ดอกเบี้ยนโยบายคือมันแช่อยู่ตรง 2.25% มา ระยะนานพอสมควร นะก็เพิ่งมาลดอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างเซอร์ไพรส์ นะครับอยู่พอสมควรก็ลดไปเสร็จปุ๊บถามว่าเอฟเฟกอะไรเอาเอฟเฟกแบบที่เราเห็นแบบสั้นๆนะ ธนาคารที่เขา ปล่อยกู้นะครับธนาคารอะไรต่างๆก็รับนโยบายดอกเบี้ยนโยบายมา ก็ปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลง 0.25% นะแบบนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยภาพของ ตลาดนะฮะถามว่าแถวนี้มันเป็นยังไงในเชิงเทคนิคผมก็คิดว่ามันเป็นจุดที่มัน bottom เรื่องของเทคนิค ลงมาในจุดเดิมนะในกราฟเดือนครับเซน ถามว่ามันจะโอ้โหมีพอเวลาลงมาอย่างเงี้ยก็จะมี พูดถึงเรื่องของ พันจุดมั่งเนี่ยหลุดพันจุดมั่งคือเราก็พูดได้ทั้งนั้นแหละเพียงแต่ว่าดูกราฟก็เห็นว่าตรงเนี้ย <laughs> มันจุดที่มัน 3-4 ครั้งเนี่ยก่อนหน้านี้มันก็ลงตรงนี้ นะครับแค่นั้นนะครับนะพอขึ้นไปก็ เลยแถว 1,700 ขึ้นไปถึง 1,800 เราก็เห็นว่ามันก็ ชนแล้วก็ลงอยู่ นะเป็นจุด overbought ในกราฟเดือน ฉะนั้นเนี่ยนี่คือ cycle ของตลาดนะ cycle ของตลาดเหมือนกัน cycle ของตอบโจทย์เรื่องของ cycle ของ ภาพของการเติบโตของเศรษฐกิจ นะครับผมก็จะไม่พูดถึงว่ามัน ทำไมมันถึงเติบโตช้าหลังโควิดทำไมภาพถึงเป็นแบบนี้พวกเราก็ เข้าใจนะครับผมก็เลยไม่อยากจะนั่นเพียงแต่ว่า หุ้นหลายตัวในกลุ่มของ หุ้นขนาดใหญ่ก็ลงมาในโซนเหมือนกับเซตเลยนะครับที่อยู่ใน oversold ในกราฟเดือนซึ่งผมก็ให้นักทุนเนี่ยเห็นภาพนะหลายตัวนะครับโดยเฉพาะ หุ้นที่อยู่ในกลุ่มของ พลังงานปิโตรเคมี นะรวมถึงหุ้น กลุ่มที่เป็นขนส่งนะท่องเที่ยวอะไรพวกนี้ครับอย่างท่าอากาศยานไทยเนี่ยก็ ลงมาลึกถึง oversold ในกราฟเดือนวัน ครับเป็นเส้นแนวรับสำคัญด้วยคือเส้นค่าเฉลี่ย200มันนะเดี๋ยวผมจะ พาไปดูนี่คือเซ็ตนะครับ SET oversold ในกราฟเดือน RSI 29.89 นะเราก็ไปดูว่า กลุ่มที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่10ตัวนี้เช่นนะครับที่ผมพูดให้ฟังเมื่อกี้อย่างตัวของ AOT เราก็จะเห็นว่า ดัชนีเนี่ยนะฮะหรือว่าราคาของตัวหุ้นเนี่ยในกราฟเดือนของ AOT ก็ลงมาในจุดนะที่เป็นแนวรับสำคัญในกราฟเดือน นะจุดที่ว่านี่คือเส้นค่าเฉลี่ย นะฮะ200มัน นะเป็นเส้น200มัน ตรงนี้แหละครับประมาณ40บาทบวกลบเมื่อวานเลยป้ายไปนะฮะอย่าง AOT เมื่อวานปิดไป39บาท75สตางค์ นะเดือนนี้ก็คือเปิดมาแค่5วันเนี่ยนะครับเขาลงไปถึง 8.09% แนวรับนี้คือแนวรับที่อยู่ใน จุด oversold ในกราฟเดือนเนี่ยอันนี้คือตัวที่ผมให้พวกเราดูว่า ตัวของหุ้นขนาดใหญ่หลายตัวเนี่ยมันอยู่ในโซนแบบนี้ นะครับเซ็ตก็อยู่ในโซนนี้แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย นะถ้าเราไปดูในภาพคือเราต้องเข้าใจอย่างนี้ครับ เราต้องเข้าใจว่า เวลาที่เราฟังข่าว มันจะมีคนที่เขาเรียก เป็นนักข่าวเป็นสื่อสารนะจะประมาณนี้ สองคือ นักวางคือแล้วก็ดูเรื่องของพื้นฐาน นะแล้วก็นักวางกลยุทธ์มันจะไม่เหมือนกันนะครับ อย่างนักวางกลยุทธ์เนี่ย นะบางทีมันเขาอาจจะทำตรงข้ามกับพื้นฐานคือดู สมมุติว่าประเทศเนี้ยนะ ประเทศกอไก่อย่างนี้นะ เคยเป็นประเทศที่รุ่งเรืองมาก่อน เนี่ยมี GDP growth มาดีมาก วันดีคืนดีก็ GDP growth ก็กระจิ๋งเดียว นะรวมถึงราคาหุ้นก็เป็นไงฮะ ในประเทศเนี่ยโอ้โหหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยนะลงมาเรียกว่าเยอะมาก คือนักคนที่เขาดูเรื่องพื้นฐานก็ว่ากันไป นะคนที่นำเสนอข่าวก็นำเสนอข่าวกันไป ส่วนนักวางกลยุทธ์ในการลงทุนเขาต้องเป็นไงฮะนักวางกลยุทธ์เขาต้องมองหาโอกาสในการที่จะวางการลงทุน นะเพื่อที่จะทำให้การลงทุนของเขาประสบความสำเร็จ นะซึ่งแน่นอนว่า ภาพของการคือการกระทำเนี่ยมันจะบางทีมันตรงกันข้ามเข้าใจไหมบางทีมันตรงกันข้ามคือผมเข้าใจนักลงทุนนะว่าบางทีสับสน นะฟังข่าวฟังอะไรฟังพื้นฐานโอ้โหนี่นอนไม่หลับกันแต่บางทีนักวางกลยุทธ์เขาจะวางตรงกันข้าม นะตรงกันข้ามกับที่เรากับคือวางกลยุทธ์ในการลงทุนตรงข้ามกับเหตุและผล เข้าใจไหมฮะเป็นภาพแบบนี้นะครับเดี๋ยว พวกเราอยู่ในตลาดหุ้นนานๆก็จะเข้าใจ นะย้อนหลังกลับไปก็จะเดี๋ยวผมจะสอนวิธีดูมันจะเป็นอย่างเงี้ยจะเล่าให้ฟัง นะเนี่ยอันนี้คือภาพเซตนะครับในกราฟเดือนเห็นไหมฮะ นะเมื่อกี้ให้ดูนะ AOT เมื่อวานนี้ลงมาค่อนข้างเยอะอยู่นะแล้วก็อยู่ในแนวรับสำคัญเนี่ย ตรงนี้คือเส้นค่าเฉลี่ย200มันนะครับ นะเส้น200มันเนี่ยราคาในตัวเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ 40.08 นะตัวของ RSI ของ AOT ก็ไม่ถึง oversold ในกราฟ ลงมาแค่ประมาณสัก 34.10 คราวนี้ครับของจริง ลงมา oversold ในกราฟดู นะอันนี้คือหุ้นตัวใหญ่ๆที่ผมไล่ให้ดู นะปตท.สผ.นะวันก่อนก็ให้ดูแล้ว นะอันนี้ก็ยังไม่ถึงกราฟเดือนนะครับแต่ใกล้นะครับ นะอย่างสผ.นี่ก็เมื่อวานปิดไป109ใช่ไหมครับแต่เราเห็นว่า RSI ในกราฟเดือนของเขาเนี่ย 32.56 ตัวนี้ก็มาจาก overbought ในกราฟเดือนปี 2022 นะหลังโควิดประมาณ2ปีเห็นไหมครับขึ้นไปสูงสุดเนี่ย195.50 บาท ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลืออยู่109 บาท ก็ลงไปเกือบ ลงไปโอ้โหเยอะใช่ไหมลงไปเกือบเท่าตัว นะอันนี้ราคาแล้วเราเห็นว่า RSI ในกราฟเดือนก็ให้ oversold มากนะ 32.56 จาก overbought นะครับปี 2022 บวก 3 ปีเป็น 2025 ก็ oversold เขาเรียกว่าจบในกราฟเดือน จบรอบในกราฟเดือนนี่สผ.นะครับ อีกตัวหนึ่งคือท็อปนะพวกเราจะเห็นว่ามันจะมีบางกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่ มีบางกลุ่มอุตสาหกรรมนะครับที่อยู่ในลักษณะของการจบรอบในกราฟเดือนเช่นนะครับนะอุตสาหกรรมนี้นะฮะอย่างเช่นโรงกลั่นเนี่ยเราเห็นว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกก็โอเคนะเราก็ตอบโจทย์เป็น sideway เนี่ยเราเห็นว่าลงมาจนถึงนี่ครับเนี่ยจาก overbought ในกราฟเดือนนะครับเนี่ยราคาอยู่ประมาณสัก109 บาท นี่ครับลงมา oversold ในกราฟเดือนนะเนี่ยปี 2017 บวกไปอีก3ปีเห็นไหมครับปี 2020 นี่รอบของเขา นะจากชุดหนึ่งนะ3นะ3ปกติ3บวก3 1รอบจะเป็น6นะจะเป็น6นะ6บวก6บวก17ก็23นะมันมา oversold ในกราฟเดือนตรงนี้ครับเนี่ยอย่างตัวของท็อปนี่ก็อยู่ใน oversold ในกราฟเดือนพร้อมกับข่าวที่โอ้โหเต็มไปหมด นะ คือมันจะมาพร้อมกันนะคือราคาที่ลงไปแรงๆกับข่าว ในด้านของ negative เนี่ยมันก็จะมาพร้อมๆกันแต่เวลามันขึ้นไปสูงๆแบบนี้ นะราคามันก็จะไปกับข่าวที่เป็น positive นะนี่คือข้อเท็จจริงนะเนี่ยท็อปนะครับนะพวกเราดู นะฮะ หรืออีกตัวหนึ่งนะครับในกลุ่มของ ปิโตรเคมีนะนี่ก็เป็นตัวใหญ่ในตระกูลชุด A ทั้งสิ้นนะครับปตท GC เห็นไหมฮะ RSI ในกราฟเดือน 26.67 อยู่ในโซน oversold ในกราฟเดือนเหมือนกันเลยเห็นไหมฮะ RSI ตอนนี้ ต่ำกว่า 30 มาสักพักใหญ่ นะครับแล้วก็มีการทำ low นะ 15.8 นี่คือล่าสุดนะครับ 15.8 นี่คือล่าสุด เมื่อวานนี้ปิดไป 15.6 เนี่ยลงไปอีกเห็นไหมฮะจะมี rebound สลับนิดนึง นี่เห็นไหมปิโตรเคมีพวกเราก็รู้อยู่แล้วนี่ถูกไหมข่าวสารต่างๆที่ออกมานะเรื่องของปิโตรเคมี spread ปิโตรอะไรต่างๆก็ว่าไป นะ demand supply นะ เรื่องของกลุ่มของปิโตรเคมี นะตลาดจีนตลาดอเมริกาอะไรต่างๆก็เราต้องสู้รบกับเรื่องของภาษีนะปัจจุบัน นะครับอีกตัวหนึ่งที่อยู่ในกราฟเดือน oversold ในกลุ่มตัวใหญ่ก็คือปูนใหญ่ เนี่ยปูนใหญ่นี่ลงมาพักใหญ่แล้วครับเริ่ม oversold ในกราฟเดือนเลยเนี่ยที่หลุดเป็นทางการเลยก็ประมาณเดือน ประมาณ ตั้งแต่ปีที่แล้ว กุมภาพันธ์ปี 2024 ใช่ไหมปีที่แล้วเนอะนี่ลงเป็นปีแล้วนะครับ เนี่ยลงมาเป็นปีถึง oversold ในกราฟเดือนเป็นปี เนี่ยก็แช่อยู่ตรงนี้ครับ126บาท50สตางค์คือตัวเลขล่าสุดที่มันลงไป ทำ low นะครับเนี่ยครั้งแรกเนี่ยอยู่ประมาณกุมภาพันธ์ปี 2025 คือ 1 ปี นะฮะ1ปีจากจุดนั้นนะครับก็ยังวนเวียนอยู่นี่และเนี่ยครับเดือนนี้ก็ย่ำอยู่ตรงนี้ นะแท่งนี้เห็นไหมครับ นี่คือภาพที่ผมให้พวกเราดูว่า มันก็จะมีกลุ่มอุตสาหกรรมที่ เรียกว่าถูกขายเยอะนะครับตามเรื่องของ cycle ของธุรกิจเขา นะครับแต่หลายคนบอกเอ๊ะ ไอตัวของ ท่าอากาศยานไทย นะKing Power มันมีผลกับเขามากขนาดนั้นใช่ไหมประมาณนี้ก็มีคำถามนะ ก็มีคำถามแต่ว่าผมบอกพวกเราให้ทราบนี้ว่า มันจะลงไปจุดสมดุล นะแล้วมันก็จะปรับตัวนะ สักระยะก็จะเป็นภาพแบบนั้นครับนะถ้ามันอยู่ในกราฟเดือนก็ใช้เวลา กลุ่มที่ oversold ในกราฟเดือนเนี่ยมันจะใช้เวลาในการฟื้นตัวตาม cycle เนี่ยอยู่ประมาณ 1-3 ปี นะครับ 1-3 ปี ประมาณนี้ครับ 1-3 ปีเนี่ยเราจะเห็นภาพเนี่ยผมให้ดูภาพมันเป็นแบบเนี้ย นะคือผมไม่ให้คือ มันผมพูดหลายครั้งนะครับว่าคนนำเสนอข่าว คนนำเสนอปัจจัยพื้นฐาน กับคนที่นำเสนอวางแผนเรื่องของกลยุทธ์การลงทุน นะบางทีมันไม่ไปด้วยกันนะครับ นะมันก็จะเกิด ผลลัพธ์ในเรื่องของผลการลงทุนผลลัพธ์การลงทุน นะเราจะเห็นนักลงทุนที่ประสบความสำเร็จ เราจะเห็นนักลงทุนที่ประสบความล้มเหลว นะคนประสบความสำเร็จย่อมน้อยกว่าคนที่ประสบความสำเร็จ ถามว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในการลงทุนเนี่ยเขาคิดยังไง นะเขาคิดแบบนักข่าว เขาคิดแบบนัก วิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน หรือเขาคิดแบบ นักวางกลยุทธ์การลงทุน ที่ผมพูดเข้าใจใช่ไหมนะมันจะเป็นแบบนี้ครับ นะเดี๋ยวนานๆไปนะครับเราก็จะรู้คือ ตลาดหุ้นเนี่ยนะฮะนะตลาดหุ้นบ้านเราเนี่ย นะมันตอบคำถามเรื่องของการ growth ของ GDP นะแค่นั้นแหละครับ นะและมันเป็นไซเคิลของการลงมาในจุดที่เป็น sideway ในภาพใหญ่ เนี่ยตรงเนี้ยเส้นค่าเฉลี่ย นะที่แตะหรือแนวรับที่แตะอยู่ตรงนี้ ของ SET Index ที่ oversold นะก็จะเป็น จุดที่มันเคยลงมาตอนโควิดนั่นแหละครับ นะตอนโควิดแต่บ้านเราไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจ ครั้งใหญ่เหมือนกับอเมริกาใช่ไหม นะมันเอาอัดฉีดแบบเต็มที่เลย นะมี QE จำได้ไหมตอนโควิด มี QE มีนู่นมีนั่นเนี่ยบ้านเราไม่ได้มีแบบนั้นนะเข้าใจไหมฮะบ้านเราก็อยู่ประคองตัวไป นะแล้วผลของมันก็คือเนี่ยครับนะเป็นลักษณะคล้ายๆแบบ นะพวกเราต้องเข้าใจแบบนี้นะเพราะว่า เรื่องของ ไตรมาสที่1เนี่ยก็เริ่มมีคนพูดถึงนะเมื่อเช้าผมนั่งฟังรายการข่าว รายการทีวีรายการช่องมาพูดถึงเรื่อง ของ GDP growth ไตรมาสหนึ่งก็คือสิ้นสุด นะประมาณนี้ นะ ก็คร่าวๆนะเพราะว่ามีการคาดการณ์อันนี้การคาดการณ์เฉยๆ มันเกิน3ประมาณ นะทีนี้มันพอมันเกิน3เสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะเกิดผลอะไรคือเราก็ต้องรู้ก่อน คำถามคือเรารู้ก่อนไหม นะเราก็ต้องรู้ว่าไอ้มันมีปัญหาตรงไหนล่ะ นะฮะเรื่องของ GDP growth บ้านเราเนี่ยนะ เรื่องของการใช้จ่ายใช่ไหม consumption เรื่องของการลงทุน invest อะไรเงี้ย การท่องเที่ยวผมว่ามัน ก็โอเคนะคือมันเป็นตัวที่เราประคองแต่ว่ามันไม่ได้เป็นปัจจัยเดียวที่มันประคองบ้านเรา นะมันเรื่องของการลงทุนเรื่องของ invest เรื่องของการใช้จ่ายนะฮะ นะเรื่องของหนี้สิน นะเรื่องของหนี้สินใช่ไหมนะที่ต้องจ่าย นะมันก็ขาดสภาพคล่อง นะทำให้บ้านเรามันก็ไม่ค่อยเป็นลักษณะที่ว่า ฉะนั้นก็ผมให้ชี้ให้เห็นอย่างเงี้ยฮะเช้านี้ผมอย่างนี้ก่อนเพราะว่า เดี๋ยวช่วงเย็นเนี่ย พี่เปี๊ยกนะครับคุณแบงค์ถ้าไม่ติดภารกิจนะฮะ เย็นนี้ก็จะได้มาคุยกัน นะเพราะว่าตลาดหุ้นในเอเชียเช้าเนี่ยนะก็ ตรงกันข้ามกับตลาดหุ้นในฝั่งของอเมริกายุโรปนะครับ นะเขียวกันทุกตลาดนะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยนิเคอินะครับบวกอยู่ เกาหลีใต้ก็บวกอยู่นะครับฮ่องกงฮั่งเส็งก็บวกอยู่จีนบวกอยู่นะครับเวียดนามยังไม่เปิดนั่นแหละเดี๋ยวค่อย ไปว่ากันแต่ว่าผมชี้เห็นว่า SET Index อยู่ในจุด oversold ในกราฟเดือน พร้อมกับหุ้นที่เป็นหุ้นขนาดใหญ่ นะหลายตัวมากนะอยู่ในกราฟเดือน oversold นะยกเว้นพวก banking นะพวกธนาคาร นะแต่ไงก็ตามธนาคารก็ ต้องรู้ว่าเขาต้องมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย นะก็หลายๆธนาคารก็ปรับลดลงมา ก็ขอให้พวกเราติดตามนะครับอย่างที่ผมย้ำนะว่า เราจะเป็นฝั่งไหน นะเราจะเป็นฝั่งที่ รับข่าวสารนะจากผู้ส่งสาร เราจะดูปัจจัยพื้นฐาน นะหรือว่าเราจะเป็นนักวางกลยุทธ์ นะเป็นคนที่วางกลยุทธ์การลงทุนจุดไหนที่เราจะชนะจุดไหนที่เราจะแพ้นะพวกเราก็ไปวิเคราะห์ไตร่ตรอง ให้รอบคอบแล้วกันนะนั่นคือสิ่งที่ฝากเช้านี้เดี๋ยวช่วงเย็นนะครับ20 นาฬิกาถ้าไม่มีภารกิจก็เดี๋ยวเจอกันนะครับผมครับ